ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่องดำหยิก จุกจิกจังนะครับโอ้โหไอ้นี่ก็ขำทั้งวันเลยก็มาดูกู โอเคครับวันนี้ผมมีตัวช่วยมาคือไอ้บอสเหลืองครับไม่ใช่ว่ากินอะไรนะฟันนะเหลืองมาช่วยผมถ่ายคลิปนะครับคอนเทนต์ ผิดตายป่ะครับผมไม่รู้นะแต่คือเขียนถ้าผมผิดสักคำสองคำอย่างเงี้ยหรือว่าผิดคำหนึ่งมีทุกบทลงโทษครับเพราะผมบอกเลยว่าผมเขียนไทย เคยเรียนอยู่แต่ผมเขียนไม่ชัดเลยนะเหมือนคนโง่อะแต่เอาจริงผมฉลาดไงเอาจริงผมซ่อนเบื้องลึกไว้ไงว่าไม่ให้คนอื่นรู้ว่าผมไม่ไม่ได้โง่อะไรเงี้ยผมไม่อยากโชว์เด็กเดี๋ยวเอาเลยก็เอาเลยดีกว่าบอส
คำแรกเหรอ
เดี๋ยวเอาคำ คำยากยากยากๆเลยถ้าผมผิดแล้วผมโดนกิน น้ำปลากับดีดดีดดีดแก้มครับกระพุ้งแก้มใช่ไหมแบบอมอย่างเงี้ยอืมอมมะนาว โอเคเดี๋ยวผมพร้อมเลยคำแรกเลยมา
แบงค์พัน
ไอ้สัสเอาเลยอ่ะแบงค์พันได้ได้ได้กูได้ แบงค์ พัน เนี่ยถูกไหม เนี่ยครับคนดูถูกไหมแบงค์พันถูกปะ ถูกไอ้สัตว์แบงค์พันใช่ไหม ไม่ถ้าผิดมึงบอกผิดเลยกูจะได้
ผิด คอควายกำลังหายไปไหน
เอ้า อะไรนะ
คอควายกำลังหายไปไหน
ข้อควายกำลังมีเหรอ วันนี้กูต้องโดนใช่ไหมเนี่ยนี่กูต้อง
คีมีปะ
โอ้โหโกงวะเนี่ยนี่มาด้วยกันด้วยโกงกูปะเนี่ย
มึงมึงดูบนบนนั่นแน่ขนาดมึงเขียนมึงยังไม่เห็นนะ
หนึ่งพันบาทว้ายถูกเอ้ยไม่ใช่ เออแบงค์เออไม่มีไม่ถูกแบงค์ไม่ถูกใช่ไหม เดี๋ยวผมผมบอกแล้วผมเป็นคนโง่คนหนึ่งเลยนะที่แบบทำอย่างนี้ไม่ไม่ถนัดโอเคงั้นถ้ากูผิดกูลงโทษเลยมึงจะกูจะเอาอะไรดีวะ เอาน้ำปลาแล้วกันกึบง่ายๆหนึ่งกึบ กูดีดแก้มมันทำให้เจ็บ นี่เอาฝาเล็กๆเลยอ่ะโอ้โห เห็นไหมวะ เนี่ยครับ เอาเลยนะกึบเดียวนะไอ้ไอ้เหลือไว้ครึ่งหนึ่งได้ไหมเผื่ออันหนึ่งผิด
อะไรอะไร เออเรื่องเดียวเออ
เอาเลยนะ
เออ
พร้อมไหม
เออ
เอาเลยนะ
โอเคโอเคโอเค อะไรวะ
เออไม่อร่อยเลยที่อ่ะ
อะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
แบงค์ยี่สิบ
นะมาแบงค์แล้วอ่ะ แบงค์ยี่ กูพอได้อยู่ กูไม่ลืมไม่โทรแน่แบงค์ ยี่สิบยี่เฉยใช่ไหม
ยี่สิบ
ยี่เฉยใช่ไหม
แล้วก็สิบด้วย
ยี่สิบด้วย ไอสัตว์แล้วถ้าคนตาบอดตัดแล้วไง นี่ครับแบงค์ยี่สิบถูกไหม
ผิด ผิด ผิด
ยังผิดอีกเหรอ
เออมึงมาดูดีๆเขียนแบงค์อะไร
โอ้โห
สระแอบอยไม้ แล้วมึงลืมคอควายการันอ่ะ
โอ้ยเฮีย
อืม
กูอยากจะบ้าตาย กูให้มึงมาช่วยหรือให้มึงมาทำร้ายกูเนี่ย
ขนาดยี่มีเขียนพี่มีเขียน e สิบอยู่เลย
อ่ะยื่นมาเลยยื่นมาเลยยื่นของมาเลยน้องละพี่ลุยเองงั้นอ่ะกูได้ผมได้กินน้ำปลาแล้วนะผมว่าดูจากทรงตับถามหา โหแล้วกินอย่างขึ้นเลยกินแม่งตีเลยนะ ไม่กินแล้วว่ะไม่กินไม่ได้เหรอ เอาต่อเลย
มิกกี้
ฮะ
มิกกี้ที่มึงกินอ่ะ
แม็กกี้เหรอ
มิก
มิกเหรอโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นะครับเอาแค่หกคำพอว่าผมไม่รอดแน่หกถึงเจ็ดคำนี่กูว่ากูไม่รอดแน่อะไรนะ
ต้องมีน้ำหา มิกกี้
แม็ก แม็กเยอะ
แม็ก มิก
แม็ก
มิกมิก
มิกเหรอ
เออ
ข้าม ไอ้เนี่ย มิก กี้ นี่นะนี่นะคนดูอืม
เออ
ถูกเลยใช่ไหมอันนี้ถูกโอ้โห ถูกชนะ
เออ
โคตรภูมิใจในตัวเองเลยนะตั้งแต่เกิดมาเขียนถูกอะเอาต่อเลยเพื่อนต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ออมออมสิน
ออมสินเหรอ ออม สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเขียนก่อนได้แน่ คำเนี้ยมึงโดนกูบอกให้ มึงโดนกูกล้าพูดได้เลยมึงโดน มึงคิดผิดแล้วคำว่าออมสินนี่กูเกิดมากับมันตั้งแต่โตนะตั้งแต่เด็กจนโตกูเกิดมากับคำว่าออมสิน
ผิด
ทำไมครับถูก
ผิดไม่มีไม้โท
ฮะ
ไม่มีไม้โท
เอ้าไอ้สัตว์แล้วใครสอนกูโรงเรียนไหนสอนเนี่ย
ไม่มีไม้โท
เฮ้ยโรงเรียนไหนสอนกูมาวะเนี่ย โอ้ my god เศร้าเลย เอามาเลย เยี่ยมมาเลยเพี้ยน โอเคครับเริ่มอันนี้สามครั้งแล้วที่ผมได้กินอ่ะโอ้โหไม่อร่อยเลยผมบอกของจริงนี่ ไม่มีโค้งไม่มีโค้กปนนี่ของแท้เลยครับ ผมไปทำใจก่อนขอทำใจก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนเป็นอีกแก้วได้ไหมอ่ะดีดมือก็ได้อ่ะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเวน
อะไรยัง
เออโอเคเอาละเอาละเดี๋ยวผมตอบเลยโคมไฟ
โคมไฟ
นี่นะกูจะบอกให้คำว่าโคมไฟกูว่าโตมาด้วยกันเหมือนกันอันเนี้ยกูเรียนมาด้วยโรงเรียนเดียวกันเนี่ย กูนี่ปั่นจักรยานห้อยน้ำแดงด้วยกัน ดู ถูกไหมคำนี้ถูกนะครับผ่านครับ
แล้วก็
เคารพกูสรรเสริญกูก่อน มึงต้องสรรเสริญกูเหมือนพระเจ้า ยังไม่สรรเสริญด้วยไปต่อเลยไหม
อะไรยังอ่ะ ไม้หนีบ
โอเค ไม้หนีบเดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับไม้หนีบ ไม้โอ้โหเยอะ คำว่าไม้นี่ยากนะครับผมบอกเลย ไม้หนีบ นี่ไหมวะไม่ยากดินี่บอใบไม้นะ นี่บอใบไม้นะครับผมเป็นคน
ไหน
ลงเองบอใบไม้ดูนะครับบอใบไม้เห็นไหมกล้องเห็นชัดไหม
อืมไม่ใช่ หอหีบหายไปไหนอะ
มีอีกเหรอ
มี
ใช่ปะเนี่ย
เออ
อุ้ยขอเปลี่ยนเป็นดีดแก้มได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
ทีเดียวทีเดียวแล้วแล้วที่เหลือให้กูกินต่อกูจะเป็นไตวายตายแล้วเนี่ยโอ้โห
ไอครีมดีปะ
โอ้ยกินไม่ดิไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกินก็ได้งั้นอ่ะยื่นมาเลย
ยื่นยังไง
ยื่นผ่านกล้องมาเลยพี่แอม
หมดแล้วเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ผมทำโทษต่อเลยเดี๋ยวผมกินต่อเลย หมดแล้วด้วยเนี่ยหมดแล้วนะก็ถือว่าจบแล้วนะไอ้ให้คำหนึ่ง
คำนี้มันโดนแล้วเดวิด
โอ้โห เปรี้ยวมาก แม็กกี้เหรอกินตัวผมครับ เอาไม่ฮาแหละไอ้สัสกูเล่นนะน่ะแต่กี้กูเล่นมุกนะ
อะยังอ่ะ
โหเงียบกริบเลยดูดิไม่มีใครคุยด้วย
แอปเปิ้ล
ฮะ
แอปเปิ้ล
นี่มึงคิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
คิดแล้วไง
ไหนบอกคิดยากนักหนาไอ้สัตว์มึงบอกพูดลื่นเลยนะ
เอายากๆจริงดูป่ะ
เออเออยากแล้วนี่ก็ยากสำหรับกูแล้ว กูขอโทษเอาเป็นเป็นว่ากูขอโทษ อะไรนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิล แอปนี่แอบปะวะ แอปแอปแปลว่าแอบปะแบบแอปเกย์อย่างเงี้ยใช่ แอปเปิล ถูกครับคำนี้ถูกครับ แอปเปิลนี่กูโตมาด้วยกันเหมือนกันคำเนี่ย
ไหน
เอ้ยขำอะไรเนี่ย
นายเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนบอส
อะไรคืออะไร
เออไว้มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่นะครับคนที่สนับสนุนผมหลังกล้องตลอดไอ้บอสเหลืองโอ้โหมาคงมาเขินกล้องอยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดังเขินทำไม
มามา
ไหนแอปเปิลเดี๋ยวกูให้คนดูดูก่อน
ไม่โทรหายไปไหนอ่ะ
มีอีกเหรอ
มี
มีอีกเหรอ
มี
โอ้ ใช่ปะเนี่ยนี่กูโดนทุกคำเลยนะไอ้บอสนี่กูไม่ไม่รอดสักคำหรือรอดสองคำที่ผมนับได้ผมรอดสองคำนะครับกับไอ้บอสเนี่ยใช่เหรอ
เออ
กูต้องแดกแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดเลยนะท้องกูอะ โอเคกิน
หมดแล้ว
นี่นะครับหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะเค็มเค็ม พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้วไม่ acting เยอะ โอเคครับตอนนี้ผมได้จบคลิปแล้วนะครับไม่ฮามันก็ไม่ค่อยมันหรอกแต่ผมว่าโอเคอยู่แต่ผมเป็นคนที่เขียนภาษาไทยไม่เก่งโง่เลยแต่เรียนเรียนได้อยู่นะไม่ถึงป หกด้วย แต่ถือว่าเป็นคนโง่โง่อยู่อ่ะสำหรับผมอะแต่ผมก็พยายามเขียนให้ถูกนะแต่สุดท้ายผมก็ได้กินแม็กกี้โอ้โหแม่งปากผมเรียบร้อยเลยนี่คุยใครต่อไม่ได้แล้วเหม็นเกลี้ยงเลยทีนี้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับก็สวัสดี ครับ ไปก่อนละกัน